สวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านผมตั้มทีมงานนกเขาใหญ่ วันนี้ออกต่อที่จังหวัดสุรินทร์ครับ ฝนตกครับขึ้นฟ้าขึ้นฝนครับ นู่นครับใส่เจ้าเพชรเอกด้านนู้นครับต้นสะเดาครับ เจ้าเพชรเอกครับ ต้นสะเดาครับกำลังเรียกหาอยู่ครับนกป่าไม่ค่อยมีครับขึ้นฟ้าขึ้นฝนครับบรรยากาศครับ ท้องฟ้าครับขึ้นฟ้าขึ้นฝนครับ หมายครับ แถวทุ่งนาครับ ออกมาครับ มาสี่คนครับช่างเล พี่เหลิมเซียนิดจอหมานครับ ช่างเลใส่ด้านนู้นครับเซียนิดจอหมานด้านนู้นครับ เซียนิดจอหมานส่วนพี่เหลิมไปด้านนู้นครับไปไกลกันครับ เอามาใส่ครับ ได้ไม่ได้เดี๋ยว รู้กันครับ ฝากกดติดตามและให้กำลังใจทีมงานตั้มนกเขาใหญ่เราด้วยครับ บรรยากาศครับ ป่ายังไม่ตอบเลยครับ ขึ้นฟ้าขึ้นฝนครับ นี่กับเซียนเหลิมครับเนี่ยทำอะไรกันครับนี่สองคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำอะไรครับนี่ มานั่งทำอะไรกันครับแถวทุ่งนาเนี่ยครับนี่
ดูนกเขาต่อครับ
อ๋อเป็นไงครับนี่
ถูกแล้วตัวหนึ่ง
นู่นถูกแล้วตัวหนึ่งครับเซียนนิดบอกครับนู่นครับ
มึงมัดมึงไปอยู่มาแต่ลูกทำไม
ครับ ตัวนู้นครับ
ชายใหญ่ชายใหญ่
ลุ้นแพ็คคู่ครับนี่
รุ่นเพชรคู่อยู่
อนุลูกจ้ามาเตอ โหลีไอ้จ้ามัดนี่มันลิง
ครับตัวนู้นครับ
มันลิงซานุเอง มันลิงยังหนา
แล้วครับนี่ครับ เดินครับเซียนนิดกับเซียนเหลิมครับ เดินไปเอานกครับนี่ ตัวนั้นครับ ติดนะครับตัวหนึ่งลุ้นแพ็คคู่ไม่ได้ครับนกป่าบินออกไปนะครับ ได้ตัวเดียวครับ ได้ตัวเดียวครับ มารุ่นแพ็คคู่ครับ ครับนี่เซียนนิดต้นหมานครับนี่ ตอนนี้ก็ได้แต้มแล้วครับหนึ่งแต้มครับนี่ครับต้นนี้ครับนี่
เยี่ยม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 
นี่ครับนี่เซียนนิดจอมหมานอีกแล้วครับนี่เจ้าอะไรครับนี่
เจ้าลิ้วเจ้าลิ้ว
โอ้เจ้าหลิวครับนกตัวใหม่เขาครับนี่ครับนี่ เซียนนิดจอมหมานครับ
นกใหม่ครับนกใหม่ครับตัวนี้
มีพลาดอีกแล้วครับนี่
นกฝึกครับนกฝึก
หนึ่งแต้มครับ วันนี้แต่กำขาแล้วครับฟ้าบรรยากาศก็ครึ้มฝนก็ตกลินๆครับ เซียนนิดเราจัดแล้วครับ บรรยากาศครับนี่ ฟ้าครึมๆอย่างนี้ครับทีมงานเราครับใจรักครับนี่ อยู่บ้านไม่ได้นอนไม่หลับครับ
ออกหักกิน
ถ้าอยู่บ้านไม่ได้ครับเดี๋ยวจะทะเลาะกับเมียครับต้องออกมา <laughs> เอาครับนี่ครับ
เดี๋ยวให้ดูครับ
แต่ครับได้กำขาแล้วครับนี่
เยี่ยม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 
เอาครับ จัดการแล้วครับ